ในโลกนี้มีคำถามหนึ่งที่ผู้คนถามกันมาทุกยุคทุกสมัย ถ้าสามีภรรยารักกันมากในชาตินี้ ชาติหน้าจะได้พบกันอีกไหม คำถามนี้ไม่ใช่เพียงเสียงกระซิบของความโรแมนติก แต่เป็นเสียงลึกจากหัวใจที่ผูกพันกันจริง ผ่านความสุข ความทุกข์ น้ำตา และรอยยิ้ม ผ่านการกอด ให้กำลังใจ และฝ่าฟันเส้นทางชีวิตร่วมกันมานาน จนหัวใจหนึ่งได้ฝากความไว้วางใจไว้ในอีกหัวใจอย่างแท้จริง เมื่อรักถึงระดับนี้จึงไม่แปลกที่หลายคนหวังว่า เส้นทางนี้จะได้ไม่จบลงเพียงครั้งเดียว อยากเดินเคียงกันต่อ แม้ข้ามภพข้ามชาติ คำถามนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องความรักแบบโลกี แต่เป็นเรื่องของแรงกรรม แรงใจ และเส้นทางแห่งธรรม พระพุทธเจ้าตรัสคำตอบไว้อย่างงดงามและลึกซึ้งว่า หากสามีภรรยาปรารถนาจะพบกัน ทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ ทั้งสองต้องมีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน และมีปัญญาเสมอกัน ประโยคนี้เปรียบเหมือนแสงเทียนที่ส่องให้เห็นเส้นทางของรักแท้ในทางธรรม แสดงให้เห็นว่า ความรักที่จะตามไปได้ ไม่ได้ตั้งอยู่บนความหวานของอารมณ์ชั่วคราว ไม่ได้ผูกอยู่กับความหลง ความหวง ความหึง ไม่ได้ยึดติดเพียงรูปร่าง อายุ หรือความพอใจทางโลก แต่เป็นความรักที่ประคับประคองซึ่งกันและกัน ให้เติบโต เป็นรักที่ชวนกันทำดี ไม่ถ่วงให้กันตกต่ำ เป็นรักที่อบอุ่นด้วยเมตตา และอ่อนโยนด้วยปัญญา เป็นรักที่เกื้อกูลกัน ไม่ใช่แค่ในยามสุข แต่ในยามท้อ ยามขาดกำลังใจ ยังเป็นกำลังให้กันลุกขึ้นยืนได้ ยังคอยเตือนกันไม่ให้ลืมความดี ไม่ให้ใจหลงทางไปสู่ความมืดมัว นี่คือความรักที่มีราก มีแก่น มีแสง ในตัวเอง จึงไม่ใช่แค่รักที่จะจับมือกันในโลกนี้ แต่เป็นรักที่มีพลังส่องนำข้ามภพข้ามชาติ เพราะหัวใจที่มีศรัทธาเหมือนกัน มีศีลเหมือนกัน มีเมตตาและการให้เหมือนกัน และมีปัญญามองเห็นโลกตามความจริงใกล้เคียงกัน หัวใจแบบนั้นย่อมดึงดูดกัน ไม่ใช่ด้วยความยึดเหนี่ยว แต่ด้วยความบริสุทธิ์ของกรรมดีและเจตนาดี ดังนั้นถ้าเราปรารถนาจะพบกันอีก ไม่ใช่เพียงตั้งใจรัก แต่ต้องตั้งใจเติบโตไปด้วยกัน รักแบบประคับประคอง รักแบบยกใจ รักที่ไม่ทำให้กันหลงทาง แต่ทำให้กันใกล้ความสงบ ใกล้ธรรมมากขึ้นทุกวัน นี่คือความรักที่ไม่เพียงงดงามในโลกนี้ แต่ยังส่งความงามนั้นต่อไปสู่โลกหน้า รักที่มีรากจึงมั่นคง ในโลกนี้รักมีหลายแบบ มีรักที่เกิดจากความหลงไหลเพียงชั่วคราว มีรักที่ผูกด้วยผลประโยชน์และความต้องการ มีรักที่เกิดจากความเคยชินและความกลัวการอยู่ลำพัง แต่มีอีกรักหนึ่งที่พบไม่ง่าย รักที่เติบโตจากความเคารพ ความซื่อสัตย์และความปรารถนาให้กันดีจริงๆ ความรักที่ไม่มีการยึดครอง แต่มีการเกื้อกูลและเติบโตไปด้วยกัน รักแบบนี้ไม่ใช่รักที่เรียกหากันด้วยความเปลี่ยว แต่เป็นรักที่ยืนอยู่เคียงกันด้วยความเต็มใจ เมื่อรักมีรากที่ดี ต่อให้เจอพายุก็ไม่พังง่าย และเมื่อความรักมีคุณธรรมร่วมกัน ก็มีพลังมากพอที่จะเชื่อมใจไปถึงภพหน้า ศรัทธาเสมอกัน เชื่อในทางเดียวกัน คู่ที่เชื่อในความดีเหมือนกัน แม้ไม่ต้องพูดมาก ก็เข้าใจใจของกันและกัน ถ้าคนหนึ่งเชื่อในการทำดี แต่อีกคนเยาะเย้ยการทำบุญ คนหนึ่งรักสัจธรรม แต่อีกคนติดอยู่ในอบายและอัตตา แม้วันนี้จะรักกัน แต่วันหนึ่งทางเดินย่อมแยกไป ดังนั้น คู่ที่ปรารถนาพบกันอีก ต้องร่วมกันวางศรัทธาไว้ในความดี ไม่ใช่ศรัทธาแบบต้องเหมือนทุกเรื่อง แต่ต้องมีทิศทางของจิตที่ส่องสว่างใกล้เคียงกัน ศีลเสมอกัน รักษาความดีต่อกัน ศีลไม่ใช่กฎบังคับ แต่คือรั้วที่ปกป้องความรักให้ปลอดภัย ศีลข้อเดียวที่คู่รักพึงรักษาให้ที่สุด คือศีลข้อที่สาม ความซื่อสัตย์ทางใจและกาย ความรักที่มีความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่ไม่คบซ้อน แต่คือการไม่ทำให้ใจของอีกฝ่ายต้องบอบช้ำ ไม่โกหก ไม่ทำร้ายด้วยวาจา ไม่ทำลายใจกันด้วยการเปรียบเทียบ ตำหนิ หรือไม่เห็นคุณค่า เพราะความรักจะอยู่ได้นาน ถ้าความไว้ใจไม่ถูกทำลาย จาคะเสมอกัน เสียสละเพื่อกัน จาคะคือการให้ ไม่ใช่ให้ด้วยทรัพย์อย่างเดียว แต่อาจเป็นการให้เวลา ให้ความเข้าใจ ให้กำลังใจ ให้ความอุ่นใจ คู่ที่รักกันยั่งยืน ไม่ใช่คู่ที่ไม่เคยทะเลาะ แต่คือคู่ที่ยอมก้าวลงมาคนละครึ่งทาง ยอมเสียสละอัตตาเพื่อรักษาความสัมพันธ์ เพราะความรักที่แท้คือการอยากให้คนที่เรารักมีความสุข ไม่ใช่แค่อยากได้ความสุขจากเขา ปัญญาเสมอกัน เดินทางสู่ความจริงด้วยกัน ปัญญาในความรักคืออะไร คือการมองเห็นว่า คนที่เรารักก็ไม่สมบูรณ์แบบ มีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งวันที่สว่างและวันที่หม่นหมอง คู่ที่มีปัญญาจะไม่โทษกันเวลาพลาด แต่จะช่วยกันเรียนรู้เพื่อโตขึ้นด้วยกัน ปัญญายังทำให้เราเข้าใจว่า รักที่ยั่งยืนไม่ใช่ยึดไว้ แต่คือการอยู่ด้วยกันแบบไม่ผูกมัดด้วยความกลัว รู้ว่าโลกนี้ไม่แน่นอน แต่ก็ยังเลือกที่จะรักอย่างลึกซึ้ง และวางใจอย่างอ่อนโยน ความรักที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญนั้น ไม่ใช่ความรักที่ผูกมัด หรือกักขังกันไว้ด้วยความหึงหวง ไม่ใช่รักที่เกิดจากความอยากครอบครอง หรือความกลัวที่จะสูญเสีย แต่เป็นความรักแบบกัลยาณมิตร ความรักที่เปรียบเสมือนเพื่อนแท้ของจิต เดินเคียงกันอย่างสงบ อ่อนโยน และจริงใจ เป็นความรักที่ไม่เพียงพาเราไปสู่ความสุขทางโลก แต่ยังคอยประคับประคองกันบนเส้นทางแห่งธรรม คู่แบบนี้จะคอยชวนกันรักษาศีลให้ใจสะอาดและเบาสบาย จะชวนกันทำบุญให้ชีวิตมีความหมายและแสงสว่าง จะเตือนกันเบาๆเมื่ออีกฝ่ายเผลอหลงทาง ไม่ใช่ด้วยการตำหนิ แต่ด้วยเมตตาและความห่วงใย เป็นคู่ที่ไม่ได้จับมือเพียงในวันที่อากาศดี แต่ยังยื่นมือให้กันเสมอ แม้ในวันที่ใจอ่อนแอ ช่วยกันยืนขึ้นใหม่อย่างงดงาม เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่อยู่ด้วยกันไปจนสิ้นลมหายใจ แต่คือช่วยกันก้าวข้ามความทุกข์ของวัฏฏะสงสารไปด้วยกัน เมื่อเรารักใครอย่างแท้จริง เราจะไม่หวังเพียงให้เขามีความสุขชั่วคราว ไม่เพียงอยากเห็นรอยยิ้มของเขาในโลกนี้เท่านั้น แต่ยังอยากเห็นเขาได้พบกับความสุขอันลึกซึ้ง ความสงบที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใด ความสุขที่เป็นอิสระจากความเกิด แก่ เจ็บตาย เราจึงอยากให้เขาไม่เพียงสบายในโลกนี้ แต่หลุดพ้นสู่ความเบิกบานที่แท้ และนั่นเองคือรักที่อ่อนโยนที่สุด รักที่สวยงามที่สุด รักที่ไม่ผูกมัด แต่ปลดปล่อย ไม่กดดัน แต่เกื้อกูล ไม่ใช่รักที่ทำให้ใจหนัก แต่เป็นรักที่ทำให้ใจเบาและสูงขึ้น รักแบบนี้คือรักที่งอกงามในธรรม คือรักที่ทั้งลึกซึ้งและเป็นอิสระ และคือรักที่มีพลังมากพอจะตามข้ามภพข้ามชาติไป แล้วจะทำอย่างไรในชีวิตจริง ถ้าเราปรารถนาจะพบกันอีกในภพหน้า ขอให้เริ่มปลูกเมล็ดพันธุ์นั้นตั้งแต่วันนี้ เพราะความสัมพันธ์ที่ตามกันไปได้ ไม่ได้เกิดจากคำสัญญาเพียงลมปาก แต่เกิดจากบุญร่วมกัน และใจที่เติบโตไปในทิศเดียวกัน เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่ทำด้วยหัวใจ ชวนกันทำบุญด้วยความอ่อนโยนไม่ใช่บังคับ สวดมนต์ร่วมกัน แม้สั้นๆ แค่พอให้ใจสงบก่อนหลับ ฟังธรรมด้วยกัน เปิดพื้นที่ให้ปัญญาค่อยๆไหลเข้ามาในความรัก อธิษฐานร่วมกันก่อนนอน ตั้งจิตให้ดีต่อกันในทุกค่ำคืน และในชีวิตประจำวัน พูดจากันด้วยสติ ไม่ใช่ตามแรงอารมณ์ แก้ปัญหาด้วยเมตตา ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่โทสะหรือคำทำร้ายใจ เพราะคนสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันเพราะไร้ปัญหา แต่เพราะเลือกจะเติบโตผ่านปัญหาด้วยกัน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าพยายามเปลี่ยนคนรักด้วยการบังคับ ดึงรั้ง หรือคาดหวังจนเขาอึดอัด แต่จงเปลี่ยนเขาด้วยความดีที่เราทำให้เขาเห็นเป็นแบบอย่าง เพราะความดีที่ออกจากใจจริง ไม่ต้องสั่ง ไม่ต้องบังคับ มันจะค่อยๆซึมเข้าไปในหัวใจของอีกฝ่าย เหมือนน้ำซึมเข้าสู่ดินแห้ง ช้าแต่ลึกและเปลี่ยนแปลงได้จริง ในความสัมพันธ์คำพูดบางครั้งแรงเกินไป แต่การทำดีสม่ำเสมอเป็นพลังที่เงียบที่สุด แต่ส่งพลังที่สุด และเมื่อหัวใจสองดวงเติบโตบนเส้นทางแห่งธรรมเดียวกัน ความรักนั้นย่อมไม่จบในชาตินี้ แต่จะเดินต่ออย่างงดงามในภพหน้า จงรักอย่างมีเมตตา จงผูกพันอย่างไม่ยึดติด จงเดินคู่กันด้วยปัญญา เพราะสุดท้ายสิ่งที่งดงามที่สุดไม่ใช่แค่การได้อยู่ด้วยกัน แต่คือการได้เติบโตไปด้วยกัน และถ้าวันหนึ่งต้องจากกัน ก็จากด้วยใจที่สงบ เพราะรู้ว่าเราทำดีที่สุดแล้ว และความดีที่ร่วมกันสร้าง จะตามเป็นแรงเชื่อมในภพหน้าเอง คู่แท้คือคู่ที่ทำให้ใจเราใกล้ธรรมมากขึ้น ขอให้ทุกคู่รักเป็นคู่ที่เกื้อกูลกันถึงฝั่งแห่งความสงบ ทั้งในโลกนี้และในโลกต่อไป